สหรัฐอเมริกาเป็นผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่สองโดยมีญี่ปุ่นและกับเยอรมันเป็นผู้แพ้นะครับการแพ้สงครามของสองประเทศนี้ทำให้เกิดสิ่งที่ไม่น่าเชื่อขึ้นมาว่าสหรัฐอเมริกาเป็นพี่ใหญ่สองคนสองประเทศที่ว่านี่คือ ไม่ใช่น้องรองครับเป็นสมุนทรัมป์ได้พูดกรอกหูผู้นำญี่ปุ่นผู้นำเกาหลีใต้ทุกวันว่าคุณต้องเพิ่มงบประมาณทหารกลาโหมมาเพื่อรับมือกับจีนรัสเซียการป้องกันตัวเองของ ประเทศเหล่านี้ต้องมาพึ่งสหรัฐได้ยังไงสหรัฐมีหนี้สามสิบหกล้านล้านเหรียญมีงบประมาณทางทหารหนึ่งล้านล้านดอลลาร์เนี่ยมันเยอะเกินไปทนไม่ไหวแล้วก็เริ่มกดดันในการเปลี่ยนวิธีการใหม่ก็คือ ลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้นะการลดค่าใช้จ่ายคือการลดงบประมาณเกี่ยวกับการป้องกันประเทศของประเทศอื่นๆเช่นเยอรมันญี่ปุ่นนะฮะเยอรมันก็เจอปัญหาเดียวกันครับ เหล็กเยอรมันกำลังจะหลอมละลายเพราะเหตุผลก็คือว่ามันเจอปัญหาสงครามยูเครนครับ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับวันนี้เราคุยเรื่องสงครามอีกแล้วแต่ว่าเป็นการเตรียมการจะทำสงครามกันระหว่างขั้วตะวันตกกับขั้วตะวันออกคราวนี้คำว่าตะวันตกกับตะวันออกนี่อาจจะไม่ชัดเจนมากนักเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ย เป็นอยู่ในตะวันออกแต่ กลับเป็นกลุ่มตะวันตกรัสเซียอยู่ในกลุ่มตะวันตก แต่อยู่ในกลุ่มตะวันออกมันก็มีการสลับกันไปสลับมาอย่างนี้นะครับฉะนั้นเราอย่ามองให้เห็นโลกสองขั้วกันแล้วกันคือขั้วที่ เป็นขั้วสหรัฐกับขั้วที่ไม่เอาสหรัฐแล้วกัน นะเข้าใจง่ายๆสหรัฐอเมริกาเป็นยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งที่มียอดงบประมาณทางทหารหนึ่งล้านล้านเหรียญเนี่ยจีนเป็นอันดับสองนี่สองร้อยสามสิบห้า billion นี่ก็ สองแสน กว่าล้านบาท หนึ่งล้านกับ สองแสน กว่า สองแสนห้า แล้วกันนะรัสเซียเราตีง่ายๆหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วกันนะ เยอรมันประมาณแปดสิบหกตีว่าเก้าสิบแล้วกันก็คือ เก้าหมื่น ฉะนั้นเราจะเห็นความแตกต่างของการที่งบประมาณทหารเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลยอะ สหรัฐหนึ่งล้านก็ตีง่ายๆเป็นร้อยแล้วกัน จีนก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐรัสเซียก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐเยอรมันก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันนิดเดียวเองนะแต่ถ้าเรามองอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจคือญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ก็ตีว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐเกาหลีใต้ประมาณ สี่สิบสี่ ก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐมันนิดเดียวเองถ้าดูตัวเลขแล้วเนี่ยทบทวนนะครับสหรัฐอเมริกาหนึ่งร้อยจีนคือ ยี่สิบห้ารัสเซียคือสิบห้าเยอรมันคือเก้า ญี่ปุ่นคือห้าเกาหลีคือสี่ โอ้โหมันต่างกันเยอะจริงๆสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เพื่อให้เปรียบเทียบให้ฟังว่าใครใหญ่ใครเล็กในเรื่องงบประมาณนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่สองโดยมีญี่ปุ่นและกับเยอรมันเป็นผู้แพ้นะครับการแพ้สงครามของสองประเทศนี้ทำให้เกิดสิ่งที่ไม่น่าเชื่อขึ้นมาว่าสหรัฐอเมริกาเป็นพี่ใหญ่สองคนสองประเทศที่ว่านี่คือ ไม่ใช่น้องรองครับเป็นสมุน น้องรองก็เป็นอังกฤษเป็นฝรั่งเศสนะฮะแต่ว่าสมุนก็คือญี่ปุ่น เยอรมันสองประเทศนี้โดนบังคับหลังสงครามให้มี จี ดี พี ที่เรียกว่าสงครามแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งบประมาณให้ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เยอรมันได้แก้ไขไปแล้วเยอรมันได้แก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีถึง สองเปอร์เซ็นต์ เขาเลยเพิ่มได้ไปถึง เก้าสิบ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐอย่างที่บอกแต่ญี่ปุ่นยังไม่ได้แก้เขาก็เลยได้แค่ ห้าสิบ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐ เพราะดูจาก จี ดี พี ก็รู้นะครับดังนั้นญี่ปุ่นก็มีงบประมาณทางทหารแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะฮะสหรัฐอเมริกาลงนามพันธสัญญาในเรื่องของการป้องกันญี่ปุ่นทำให้ญี่ปุ่นสบายอกสบายใจไม่ต้องลงทุนเรื่องการป้องกันประเทศเท่าไหร่เลยแต่ทรัมป์ตอนนี้ไม่ happy มากเลยเรื่องนี้ก็บอกว่าญี่ปุ่นคุณน่ะเป็นประเทศที่ มีงบประมาณทหารต่ำเตี้ยเลี่ยดิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่นะคุณจะต้องเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาก็ รัฐธรรมนูญมันกำหนดไว้นี่ว่าแค่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะไปเพิ่มได้ยังไงก็แก้สิแก้รัฐธรรมนูญนี่คือสิ่งที่สหรัฐตะโกนบอกญี่ปุ่นก็เงียบฉี่ทรัมป์ก็บอกว่ายังไงแล้วแต่ห้าไม่ได้ก็เอา สามจุดห้า แล้วกันอันนี้คือการต่อรองล่าสุดคุณไปแก้มารัฐธรรมนูญอ่ะแล้วเพิ่มงบประมาณทหารได้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ญี่ปุ่นโดนสหรัฐกดดันเกาหลีใต้ก็โดนเหมือนกันลักษณะเดียวกันเพราะว่าสามประเทศนี้อย่าลืมนะหลังสงครามโลกที่สองเนี่ยเกาหลีใต้ก็โดนยึดครองโดยสหรัฐอเมริกาและไม่ปล่อยถึงบัดนี้เกาหลีเหนือโดนยึดครองโดยรัสเซียเกาหลีใต้โดนยึดครองโดยสหรัฐอเมริการัสเซียได้ปล่อยเกาหลีเหนือไปแล้วแต่สหรัฐอเมริกายังไม่ได้ปล่อยเกาหลีใต้ไปเลยยังครอบครองอยู่ในฐานะเมืองขึ้นก็ได้มีทหารอยู่ สองหมื่น กว่าคนนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทรัมป์ได้พูดกรอกหูผู้นำญี่ปุ่นผู้นำเกาหลีใต้ทุกวันว่าคุณต้องเพิ่มงบประมาณทหารกลาโหมเพื่อรับมือกับจีนรัสเซียและเกาหลีเหนือเองอ่ะสองประเทศนี้เอาเปรียบค่ารับภาระเรื่องการป้องกันประเทศให้แกทั้งหมดเลยการป้องกันตัวเองของ ประเทศเหล่านี้ต้องมาพึ่งสหรัฐได้ยังไงเศรษฐกิจสหรัฐก็แย่มากแล้วมาช่วยกันหน่อยตอนนี้เงินไม่พอดอกเบี้ยก็ยังไม่มีจ่ายเลยอย่าว่าแต่เงินต้นเลยดอกเบี้ยยังจ่ายไม่ได้เลยต้องมารับผิดชอบเนี่ย ทหารประจำการในสหรัฐของสหรัฐประจำการที่โอกินาวาและที่อื่นๆมากมายประมาณสองร้อยกว่าฐานทัพนะในญี่ปุ่นมีทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพัน คนในเกาหลีใต้มี สองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบสี่ คนในฐานทัพเก้าแห่ง ญี่ปุ่นก็ถามให้ใจเฮือกว่า ก็อยากเป็นเจ้านายนี่อยากเป็นเจ้านายก็รับผิดชอบการเงินด้วยสิจะให้ลูกน้องมารับผิดชอบได้อย่างไรนายมีหน้าที่ปกป้องลูกน้องนายบ้าบอคอแตกอะไรต้องให้ลูกน้องออกค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น เป็นนายต้องออก นี่ญี่ปุ่นไม่พอใจส่งสัญญาณบอกสหรัฐว่าให้ผมเพิ่มงบประมาณทหารได้ยังไงผมไม่ก็จนเหมือนกันไม่มีตังค์เหมือนกันเป็นหนี้สินต้นพ้นตัวเห็นหรือเปล่าเยอะกว่าอเมริกาอีก สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อ่ะคือนี่กำหนดไว้ครับหนึ่งกรกฎาคมปีนี้จะมีการประชุมระดับสุดยอดสองต่อสอง ไม่ใช่สองต่อสองครับสองบวกสอง <laughs> ภาษาไทยตลกมากสองต่อสองก็หมายว่าหนึ่งต่อหนึ่ง <laughs> แต่สองบวกสองแปลว่า สองคนต่อสองคนครับสองบวกสองก็เป็นสี่ครับฉะนั้นการประชุมระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐคู่หนึ่งกับญี่ปุ่นคู่หนึ่งร่วมมือกันประชุมกันที่กรุงวอชิงตันดีซีกำหนดไว้ ว่าจะมีความประชุมในความร่วมมือนะฮะแต่ว่าญี่ปุ่นบอกว่า จะไม่ไหว ขอเลื่อนออกไปไม่พูดคำว่ายกเลิกนะครับขอเลื่อนออกไปเลื่อนแบบไม่มีกำหนดอ่ะการเลื่อนไม่มีกำหนดก็คือการยกเลิกนั่นแหละ มันก็เลยเกิดกระแสขึ้นความอลหม่านวุ่นวายสับสนของความสัมพันธ์สหรัฐญี่ปุ่นอย่างรุนแรงนะฮะ ญี่ปุ่นบอกว่า อยู่ดีๆก็โยนอะไรมาเนี่ยไม่อยากจะพูดว่าโยนขี้เนาะ โยนอะไรมาให้ฉันเนี่ยฉันไม่รับภาระอะไรพวกเนี้ย อะไรจะให้ฉันมานั่งออกเงินตั้งมหาศาลฉันไม่มีตังค์อยู่แล้วงบประมาณตอนนี้ก็ขาดดุลขาดดุลขาดดุล ทุกวันนี้ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วมีหนี้ล้นพ้นตัวแต่ที่สำคัญที่สุดคือวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยจะมีการเลือกตั้งสภาวุฒิสภาของญี่ปุ่นที่เรียกว่า Housing of Council คือสภาสูงของญี่ปุ่นมีวาระที่จะต้องเลือกใหม่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนจากสองร้อยสี่สิบแปดคนคือเลือกครึ่งหนึ่งออกทุกๆสามปี ญี่ปุ่นกังวลว่ารัฐบาลจะตกกระป๋องเพราะเหตุผลก็คือว่าคนจะไม่เลือก นะฮะด้วยการที่กระแสก็ไม่ดีอยู่แล้วแล้วก็ยังมาเจอปัญหาเรื่องงบประมาณป้องกันประเทศนายกรัฐมนตรีอิชิดะคงโดนโจมตีจากรัฐบาลจากประชาชนว่าเอาใจแต่สหรัฐฉะนั้นวุฒิสภาก็อาจจะสอบตกกันหมดสมาชิกสภาสูงของญี่ปุ่นมีอำนาจนะครับยับยั้งกฎหมาย ไว้ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีได้นะครับฉะนั้นสมาชิกสภาสูงของญี่ปุ่นมีบทบาทอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกากดดันญี่ปุ่นอย่างรุนแรงนะแล้วก็ยังไปกดดันเกาหลีใต้และยังไปกดดันออสเตรเลียทางออสเตรเลียก็เจอแบบเดียวกันนะก็คือว่าเมื่อเดือนมิถุนายนสองพันยี่สิบห้านี่แหละนายพีท เฮกเซธรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐได้จี้ไปทางนายแอนโทนีอาร์บานานิซีนะฮะว่าต้องเพิ่มงบประมาณทหารให้เป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่โทษทีครับนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียบอกว่าเพิ่มก็ได้อีกสิบปีจะเพิ่มเป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหต่อรองแบบเยอะเลยสิบปีด้วยนะครับเพิ่มอีก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ สามจุดห้า คงยากไม่ถึงนะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นี่เรามาดูสิ่งที่จำเป็นของสหรัฐสิ่งที่จำเป็นของญี่ปุ่นสหรัฐมีหนี้สามสิบหกล้านล้านเหรียญมีงบประมาณทางทหารหนึ่งล้านล้านดอลลาร์เนี่ยมันเยอะเกินไปมันทนไม่ไหวแล้วเขาเริ่มกดดันในการเปลี่ยนวิธีการใหม่ก็คือ ลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้นะฮะการลดค่าใช้จ่ายคือการลดงบประมาณเกี่ยวกับการป้องกันประเทศของประเทศอื่นๆเช่นเยอรมันญี่ปุ่นนะฮะหรือแม้กระทั่งออสเตรเลียนะฮะทหารในกองเรือที่เจ็ดนะฮะจะต้องลดภาระลงไปนะฮะญี่ปุ่นก็เหมือนกันญี่ปุ่นก็มีสุขภาพการเงินที่แย่มากนะครับเรามาดูสิครับว่าสิ่งที่แย่ของญี่ปุ่นคืออะไรหนึ่งต้นทุนการเงินสูงมากนะฮะมีหนี้สาธารณะญี่ปุ่นสูงถึง สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รัฐบาลต้องออกพันธบัตรใหม่ทุกปีเพื่อใช้จ่ายและก็ชำระหนี้เดิม ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็เป็นภาระอย่างรุนแรงแล้ว ตอนนี้ดอกเบี้ยพันธบัตรอยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หนักหนาสาหัสมากนะครับ สถาบันการเงินเสี่ยงขาดทุนหนัก ยิวเพิ่มราคาพันธบัตรลดลง สถาบันการเงินก็ต้องเติมเงินเข้าไปนะฮะ mark to the market ตามราคาตลาดประสบภาวะการขาดทุนอย่างรุนแรงนะครับ การเพิ่มทุนนะฮะกระทบต่อบริษัทประกันและกองทุนนานๆ พูดง่ายๆว่ามันมีความเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าจากการที่ดอกเบี้ยขึ้นนะไม่ขึ้นดอกเบี้ยมันก็ไม่ได้ เพราะเงินมันเฟ้อนะฮะเงินมันเฟ้อก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะฮะเพื่อกดเงินเฟ้อนะฮะสาเหตุปัญหา ทั้งอย่างทุกอย่างนี้มันเกิดจากอะไรทำไมเศรษฐกิจญี่ปุ่นมันแย่มาก อันที่หนึ่ง ตลาดถูกบิดเบือนโดย บี โอ เจ พูดง่ายๆ บี โอ จี นี่ทำนโยบายการเงินสุดขั้วเกินไปคือกดดอกเบี้ยให้เท่ากับศูนย์นานมาก ดอกเบี้ยติดลบด้วยซ้ำไปบางทีนะฮะ yield curve มัน control โดยการที่รัฐบาลไม่ยอมขึ้นดอกเบี้ย รัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยต้องซื้อ พันธบัตรด้วยตัวเอง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือพันธบัตรที่ บี โอ จี ซื้อมาจากรัฐบาลญี่ปุ่นโดยพิมพ์แบงก์ออกมานั่นแหละ บี โอ จี ต้องเข้าไปแทรกแซงนะฮะหลายๆครั้งจนทนไม่ไหว ก็เลยเลิกซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพอเลิกซื้อมันก็มีกดดันทำให้ดอกเบี้ยมันขึ้นเนี่ยทำให้กดดันให้ยิวมันเพิ่มไงมันก็เลยทำให้ปัญหาว่า เงินก็เลยเฟ้อไงนโยบายการที่ไม่ซื้อพันธบัตรของ บี โอ เจ ก็ทำให้เงินเฟ้อญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นราคาสินค้าอุปโภคก็สูงขึ้นแนวโน้มในอนาคตเงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นอีกเพิ่มโอกาสปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกคือมันเป็นวัฏจักรที่เรียกว่าวงจรอุบาทอ่ะพอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเงินเยนก็อ่อนค่าอีกมันก็กดดันให้ บี โอ จี ต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกเพื่อสกัดเงินทุนไหลออกอีกกดดันให้ ยิวพันธบัตรรัฐบาลสูงขึ้นอีกมันก็เสี่ยงต่อระบบการเงินในทั่วโดยรวมสถาบันการเงินของญี่ปุ่นเจ้าหนี้รายใหญ่ก็มีปัญหา ไม่สามารถถือพันธบัตรได้เพราะขาดทุนนะฮะนักลงทุนทั่วโลกที่กู้เงินอย่างญี่ปุ่นก็เจอปัญหาก็คือดอกเบี้ยขึ้นก็เลยเอาเงินมาขายคืนก็เลิกยกเลิกคำว่า yen carry trade ไปเงินทุนก็ไหลกลับญี่ปุ่นเงินก็เฟ้ออีก นักลงทุนอาจจะขายทรัพย์สินในต่างประเทศนำเงินกลับมาเพื่อถือพันธบัตรแทนต่างชาติหรือแทน บี โอ เจ ก็เป็นปัญหาอีกอ่าเงินก็เฟ้ออีกอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์เยนก็ผันผวนอีก อะไรก็ไม่รู้การปรับตัวของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นไม่ใช่แค่สร้างปัญหาภายในประเทศแต่จะเป็นปัญหา เริ่มต้นของวิกฤตการณ์การเงินทั่วโลกเนื่องจากระบบการเงินพึ่งพาเงินทุนดอกเบี้ยต่ำจากญี่ปุ่น เป็นจำนวนมากการที่มีเยน carry trade ทำให้มีเงินทุนต่ำต้นทุนต่ำของญี่ปุ่นเข้าสู่ตลาดโลกและทำให้เวลามันไหลกลับมันก็สร้างวิกฤตเหมือนกันนะฮะมันก็จะขาดแคลนเงินทุนทั่วโลกดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะญี่ปุ่นกำลังตายอย่างช้าๆด้วยภาวะวิกฤตหนี้ที่อาจจะสั่นคลอนทั่วโลกนี่จริงหรือเปล่าหนี้สาธารณะ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ไหนนะตอนนี้พันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นสามสิบปีนี่ สามจุดหนึ่งห้า สี่สิบปี สามจุด หกสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่าใช้จ่ายในการชำระหนี้ ที่เป็นปัญหาคือ สามสิบสอง ล้านล้านเยน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปีหน้า คือปีหน้าจะต้องจ่ายเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย สามสิบสอง ล้านล้านเยนเนี่ยจะต้องหาพันธบัตรมาหรือหารายได้มาจ่ายนะฮะมันจะเป็นวิกฤตอันครั้งยิ่งใหญ่เร็วๆนี้ และ จี ดี พี ปีนี้ก็หดตัวลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในอดีตนะฮะ หนึ่งเก้าห้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย Miracle Economic Japanese เนี่ยเติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วมาเจอภาวะฟองสบู่แตกบ้านทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นิเคอิลดลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นอยู่ใน Lost Decade มาแล้ว สามสิบ ปี นโยบายผ่อนคลายการเงินที่เรียกว่าดอกเบี้ยติดลบเนี่ยแล้วพิมพ์เงินออกมาใช้จ่าย พิมพ์เงินออกมาซื้อพันธบัตรเพื่อให้รัฐบาลญี่ปุ่นกู้เนี่ยมันก็คือการทำ คิว อี นั่นแหละ แล้วก็ คิว อี มากๆ มันก็เกิดภาวะที่เรียกว่าช็อกตลาด เงินเฟ้อก็กลับมานะฮะสงครามยูเครน โควิด เงินเฟ้อก็เริ่มพุ่งขึ้นนะฮะ เป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษที่มีเงินเฟ้อถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปัญหาที่เกิดคือวงจรอุบาทที่ไม่คาดฝัน ไม่อยากให้มันเกิดหรอกครับ แต่ว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะมีการเพิ่มค่าจ้าง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากจากที่เงินเฟ้อถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มค่าจ้างได้แค่ ห้าจุดหนึ่ง ประชาชนก็เดือดร้อนสิครับ เพราะว่าความกดดันมาจากทางทุกทิศทาง ประชาชนต้องการลดภาษี ต้องการลดค่าใช้จ่าย เงินเยนอ่อนค่าต่อเนื่องนะฮะ การโดนเก็บภาษีการค้าจากสหรัฐก็เป็นการกดดันอีกอย่างหนึ่งทำให้ญี่ปุ่นยิ่งเจ็บเข้าไปอีกในเรื่องเกี่ยวกับภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คนต่างชาติก็เทขายเยนนะฮะ เพื่อจะลดคำว่าเยน carry trade เพราะดอกเบี้ยมันแพงนะครับ ดอกเบี้ยญี่ปุ่นมันขึ้นนะฮะ เขาก็ไม่สามารถทำเยน carry trade ได้แล้วก็เอาเงินเยนมาขายคืนนะฮะ เงินเยนก็หย่อนอ่อนค่าลงไปอีกนะฮะ สิ่งสำคัญตอนนี้ที่ญี่ปุ่นมีก็คือว่าญี่ปุ่นมีพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้านดอลลาร์ เป็นเจ้าหนี้ต่างชาติรายใหญ่ที่สุด หากขายเอานำเงินเอากลับประเทศมันจะเป็นยังไง โจทย์นี้สำคัญมากครับ ญี่ปุ่นเป็นเจ้าหนี้สหรัฐ แต่ว่าเจ้าหนี้รัฐบาลญี่ปุ่นคือ บี โอ เจ บี โอ เจ คือใคร บี โอ เจ คือ Bank of Japan Bank of Japan เอามาเงินมาจากไหน ก็ประชาชนญี่ปุ่นไงครับ ที่ฝากเงินไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ รัฐบาลญี่ปุ่นเป็นหนี้ ประชาชน แต่รัฐบาลสหรัฐเป็นหนี้รัฐบาลญี่ปุ่น หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้านดอลลาร์ ทางเลือกมีสองทางครับ ที่ บี โอ เจ จะต้องทำเพื่อแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ก็คือ ปล่อยให้ดอกเบี้ยสูงขึ้นต่อเนื่อง ก็เสี่ยงต่อวิกฤตการเงินนะ ทางเลือกที่สองก็คือไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเพิ่มอีกจาก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ยอมรับว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องซื้อพันธบัตรต่อไปนะฮะ พอซื้อพันธบัตรปุ๊บเงินเยนก็อ่อนค่านะฮะ มาดูครับว่า บี โอ จี จะเลือกทางไหนเร็วๆนี้นะฮะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะขายพันธบัตรในปีหน้า สองพันยี่สิบหก สามสิบสอง ล้านล้านเยน ตัวนี้ใครจะซื้อ ถ้า บี โอ จี ซื้อเรื่องก็จบ ถ้า บี โอ เจ ไม่ซื้อนี่เนี่ยเรื่องใหญ่ แล้วใครจะซื้อ โจทย์นี่คือสิ่งที่ต้องแก้ไข ถ้า บี โอ เจ ไม่ซื้อ บี โอ เจ ต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อดึงให้คนมาซื้อครับ ถ้าดอกเบี้ยญี่ปุ่นขึ้นก็จะมีคนมาซื้อครับ พอมีคนมาซื้อดอกเบี้ยมันขึ้น เงินก็เฟ้อครับ เงินเฟ้อเยนก็อ่อนครับ เยนอ่อนก็ซื้อของแพงครับจากต่างประเทศ เพราะญี่ปุ่นนำเข้ามหาศาลนะครับ ทุกวันนี้ญี่ปุ่นก็ขาดดุลการค้าอยู่ วิกฤตนี้ไม่ใช่เรื่องของญี่ปุ่นคนเดียวครับ มันเป็นเรื่องของประชาชนทั่วโลก วิกฤตการณ์ทั่วโลก เรามามองในแง่ของเยอรมันบ้าง เยอรมันก็เจอปัญหาเดียวกันครับ เหล็กเยอรมันกำลังจะหลอมละลาย เพราะเหตุผลก็คือว่ามันเจอปัญหาสงครามยูเครนครับ หลังจากที่มีการแบนพลังงานจากรัสเซียทำลายท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมหนึ่ง นอร์ดสตรีมสอง กระทบต่อการใช้พลังงานอย่างรุนแรง ค่าไฟฟ้าในเยอรมันแพงที่สุดในยุโรปนะฮะ ราคาถึง สิบห้า บาทกิโลต่อกิโลวัตต์อาวเมืองไทย สี่ บาทนะครับ ที่เยอรมัน สิบห้า บาท แพงหรือโหดกว่าไทย สี่ห้า เท่า แต่ผมว่าไม่แพงนะ ถ้าเทียบกับค่าครองชีพเนี่ยเขารายได้มากกว่าเรา ห้า เท่านะ สี่ห้า เท่าเหมือนกัน งั้นค่าไฟไทยอ่ะแพง ถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายอื่นๆนะเอ่อมันก็พอไหวนะ เพราะคนเยอรมันมีรายได้มากกว่าเราเยอะนะ การใช้พลังงานทดแทนเช่นพลังงานลมพลังงานแสงแดดถึงหนึ่งในสามของพลังงานผลิตไฟฟ้าทั้งหมดเป็นสิ่งที่ทำให้ค่าไฟมันแพงนะครับ ราคาก๊าซมันก็แพงเพราะว่าไม่ได้นำเข้าจากรัสเซียเป็นนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาก็เลยขึ้นราคาไปห้าเท่า จากสามเป็นสิบห้า เคยซื้อจากรัสเซียสามเหรียญนะฮะต่อล้าน บี ที ยู ตอนนี้ขึ้นเป็นสิบห้าต่อล้านล้าน บี ที ยู ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเพิ่มมาห้าเท่า ก็เลยคือสิ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมเยอรมันโดยเฉพาะรถรถยนต์กระทบอย่างรุนแรงนะครับ เราเทียบกับฮังการีก็ได้ครับ ว่าฮังการีมีค่าไฟต่ำกว่าเยอรมันตั้งหลายเท่านะฮะทั้งๆที่อยู่ติดกันนะ แล้วก็ต้นทุนค่าไฟฟ้าเป็นต้นทุนรวมถึง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุตสาหกรรมทำให้ จี ดี พี ของเยอรมันติดลบมาสองไตรมาสแล้วครับ นี่คือเหตุผลครับเยอรมันจริงๆแล้วเป็นเจ้าหนี้ของสหรัฐเหมือนกันนะ <laughs> เยอรมันก็ซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วก็มีทองคำฝากไว้ที่สหรัฐ หนึ่งพันสองร้อย ตัน ซึ่งเป็นเจ้าหนี้สหรัฐนั่นแหละ จะเห็นว่าสหรัฐคือตัวที่กรอบที่สุดจนที่สุดครับเป็นลูกหนี้เขาบานแต่ ใช้จ่ายมหาศาลใช้จ่าย งบประมาณมากกว่าเยอรมันเป็นสิบ สิบเท่าเยอรมันอยู่ที่เก้าสหรัฐอยู่ที่ร้อย ญี่ปุ่นอยู่ที่ห้าสหรัฐอยู่ที่ร้อยก็จะเห็นแล้วครับว่าสหรัฐใช้จ่ายมหาศาลแค่ไหนเยอรมัน ได้รับภารกิจมาอันหนึ่งที่เราจะคุยกันในท้ายคลิปนี้ก็คือว่าเยอรมันต้องฟื้นฟูกองทัพเพื่อรับผิดชอบแทนกองทัพสหรัฐอันนี้คือสิ่งที่เขารับมอบหมายและเขาก็ยอมรับแล้วมาด้วยไม่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่ยอมรับนะครับแต่เยอรมันยอมรับแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงทางทหารครั้งยิ่งใหญ่ของเยอรมันได้เกิดขึ้นเพราะด้วยความกลัวของเยอรมันต่อรัสเซียการลุกรานยูเครนของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาความไม่ไว้วางใจของเยอรมันซึ่งจะต้องเพิ่มงบประมาณทางทหารของนาโต้จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะสิ่งที่เยอรมันทำก็คือว่าการเพิ่มงบประมาณทหารในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เป็นเงินทั้งหมด แปดห มื่นแปดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์เนี่ยทำให้เยอรมันมีค่าใช้จ่ายสูงสุดในอันดับสี่ของโลก เมื่อสักครู่ผมพูดให้ฟังแล้วนะ ก็คือประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับสหรัฐอเมริกา กองทุนพิเศษของเยอรมันได้ประกาศ กองทุนพิเศษก็คือการปรับปรุงกองทัพนะฮะคือเอาเงินเป็นตั้งเป็นกองทุน หนึ่งแสนล้านยูโร แล้วก็เอามาปรับปรุงกองทัพโดยเฉพาะให้ทันสมัยด้วยความกลัวรัสเซียนะฮะรัฐธรรมนูญของเยอรมันถูกแก้ไขจากการล็อกไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะฮะฉะนั้นกำลังคนของเยอรมันก็สามารถเพิ่มเงินได้เพิ่มงบประมาณได้ ตอนนี้เตรียมเงินไว้อีก หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านยูโรที่เป็นเงินที่ไม่ใช่อยู่งบประมาณนะครับเขาเรียกว่ากองทุนพิเศษคือเงินกู้แหละครับ นอกงบประมาณเพื่อจะซื้ออุปกรณ์ใหม่ยุทโธปกรณ์ใหม่เพิ่มกำลังทหารอีก สองหมื่น คนในปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเพิ่มไปแล้วแล้วก็โปรเจกต์สำคัญก็คือซื้อเครื่องบินขับไล่ เอ สามสิบห้า เอฟ สามสิบห้า เอ สามสิบห้า ลำนะมูลค่า แปดพันสามร้อย ล้านยูโรพวกนี้เป็นเงินที่เป็นกองทุนพิเศษทั้งนั้นนะครับไม่ใช่งบประมาณนะ จัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ขนาดหนักขนาดใหญ่เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง ห้าหกสิบ ลำมีงบประมาณพิเศษอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้คือปรับปรุงอุปกรณ์ต่างๆของทหารไม่ว่าเป็นปืนใหญ่รถถังรถหุ้มเกราะอะไรพวกนี้ก็มีการปรับปรุงนะเป็นความหวังอย่างยิ่งของนาโต้นะครับที่จะเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องยุโรป จากรัสเซียสร้างผีรัสเซียขึ้นมาครับแล้วทุกคนก็มาเพิ่มงบประมาณทหารนี่มันเป็นแผน ชัดๆของ พวก elite deep state ชัดๆรัสเซียมันเป็นอะไรครับมันต้องมายึดเยอรมันทำไม มันจะยึดเพื่ออะไรคนเขาก็น้อยจะตายหนึ่งร้อยสี่สิบล้านคนเนี่ยยึดยุโรปมันจะยึดได้ยังไงยุโรป โคตรจะรวย นะฮะมีอาวุธยุทโธปกรณ์นะฮะมีเทคโนโลยีแล้วก็คนก็หนาแน่นอยู่แล้วเขาจะอพยพคนรัสเซียรัสเซียมาอยู่ยุโรปหรือยังไงไม่มีทาง กลัวอะไรไม่เข้าท่า แล้วก็มันเป็นการหลอกลวงฮะสร้างผีรัสเซียขึ้นมาแล้วก็เสร็จแล้วก็มาเพิ่มเงินงบประมาณทหารแล้วก็มาผ่านงบผ่านงบแล้วไอ้พวกที่อยู่แล้วเบื้องหลังก็ได้เงินค่าคอมมิชชั่นนะฮะได้ค้าขายอาวุธสหรัฐอเมริกาก็ happy นะได้ขาย เอฟ สามสิบห้า อย่างเงี้ยมันก็เป็นมุกเก่าๆ ที่ผมไม่รู้ว่าประชาชนชาวเยอรมันอยู่ได้ยังไงที่ชอบได้ยังไงสงครามแล้วก็สงครามจะรบกันเพื่ออะไร ถ้ามันมีของให้แย่งกันก็อย่าให้เขารบกันนะครับมันไม่มีอะไรให้แย่งกันนะรัสเซียแผ่นดินกว้างใหญ่มหาศาลเขาไม่ต้องการแผ่นดินไปทำอะไร ประชากรก็น้อยแล้วจะทำไปเพื่ออะไรรัสเซียก็กลัวนะครับกลัวยุโรปมันบุกยุโรปก็ทำท่าจะบุกนะ อะไรก็ไม่รู้เราเป็นคนไทยเราก็ลองฟังข่าวพวกนี้เราก็นั่งนึกเหมือนกันว่าเฮ้ยประเทศเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยจะทำสงครามกับกัมพูชาเพื่ออะไรนะลองคิดในแง่ของเราบ้างนะกัมพูชาตอนนี้อ่อนด้อยมากเลยแต่มาท้าเหยวเหยวเหยวเยวเยวเยวไม่ใช่เหยวเหยวเหยว ท้าแบบคนไทยรบเนี่ยผมบอกโหเราใหญ่กว่าเขาตั้งเยอะเอาเครื่องบินไปบอมสักสองรอบก็หมดแล้วเพราะเขาไม่มีเครื่องบินสู้ไง เออกองทัพเรือก็เล็กนิดเดียวของเราใหญ่เป็นสิบเท่าเลยนะฮะ กองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือเขมรนะกองทัพอากาศไม่ต้องพูดถึงเลยนะใหญ่กว่า ไม่เรียกว่าใหญ่กว่าแล้วครับเพราะเขาไม่มี แค่เครื่องบินเอาไปบอมสักสองรอบก็จบแล้วเพราะว่าเขาสู้ไม่ได้ไงเหมือนกับสหรัฐอเมริกาอิหร่านเนี่ย แต่สิ่งที่สิ่งที่กัมพูชามีคือความชอบธรรมถ้าเราไปบุกเขาเนี่ยเราจะไม่มีความชอบธรรมและทั่วโลกจะประณามเราเราจะอยู่ในสังคมโลกไม่ได้นี่คือสิ่งที่เขามี นั้นไทยไม่บุก <laughs> ไม่มีทางบุก บุกแล้วไปยึดเขาเหรอไม่ได้บุกเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์เสียเงินเปล่าๆเสียกำลังคนมันฐานต้องตายแน่ถ้ามีคนการบุกฉะนั้นไม่มีการบุกนะครับมีแต่รอเขาบุกมาเขาก็ไม่บุกมาแล้วครับจะบุกมาเพื่ออะไรจะมารบกับฐานไทยให้ตายฟรีๆทำไมก็ประจานกันอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วก็เลิกกันไปยกเว้น ยกเว้นมีคนบ้าทำให้มันมีปัญหาในในในการเจรจาหรือมีการยุแยงให้มันต้องการให้รบเพื่อจะได้ผลงานเรื่องความรักข้างชาติอะไรพวกนี้นี่ก็เหมือนกันครับสถานการณ์คล้ายๆกันเลยเยอรมันรัสเซียเนี่ยมันจะรบกันเพื่ออะไรโอกาสที่จะรบมันน้อยมากคือเยอรมันเป็นปราการด่านสำคัญนะฮะในการที่จะปกป้องยุโรป ตอนนี้เยอรมันฟื้นตัวขึ้นมาเพื่อ ทำสิ่งที่เรียกว่าการฟื้นฟูสมรรถนะกองทัพ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัว เพราะจะทำให้เยอรมันใหญ่ขึ้นมา แล้วรัสเซียเองก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรจากการที่รบยูเครนก็รู้แล้วเขาไม่สามารถพิชิตยูเครนได้เพราะอะไร เพราะหลังยูเครนมันมีนาโต้อยู่จะ เอาชนะยูเครนได้ต้องชนะนาโต้ด้วยนะครับไม่ใช่ชนะยูเครนอย่างเดียวสงครามตัวแทนก็จริงอะแต่เขามีเสบียง มีอาวุธมีแบล็กเรื่องเงินทองมหาศาลการรบไม่ได้รบที่ทหารครับรบที่เศรษฐกิจการเงินรบที่กำลังอาวุธนะฮะฉะนั้นต่อให้คุณไม่มีคนแต่ถ้าคุณมีกำลังเศรษฐกิจคุณก็อยู่ได้คุณก็จ้างนักรบรับจ้างมาก็ได้ครับทุกวันนี้ก็ที่รบๆกันอยู่เนี่ยถามว่านักรบรับจ้างเยอะมาก นักรบเกาหลีเหนืออย่างเงี้ยเชชเนียอย่างเงี้ยกองกำลังต่างๆก็เป็นนักรบรับจ้างต่างชาติกันเยอะครับยูเครนก็รับจ้างรบพวกยุโรปไม่มารบเองหรอกครับฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าสงครามจะดำรงต่อไปตราบใดที่มนุษย์ยังคิดว่าจะแก้ปัญหาการความขัดแย้งด้วยการใช้กำลังก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปผู้ชนะ take all winner take all เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ต้องขจัดออกจากโลกนี้ไม่งั้นมันก็จะมีสงครามตลอดไปครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร